เอาชับหนึ่งสองปั๊บปั๊บเตะชับสี่หมัดฮึบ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 ชึบลงฮุกตบ
อ๋อโอเคมันควรถ่ายรูปลง เมื่อกี้ถ่ายรูปอะไร
ตบนี่ปั๊บปั๊บปั๊บ
ถ่ายถ่ายถ่าย
แอบดู
ฮึบชับฮุกโตฮึบชับชับแทงเฮ้ย
แต่อาจจะถ่ายนิดเดียวนะเพราะว่าท่าไม่ค่อยสวย
ใช่ใช่ใช่กำลัง
ก็เลยแบบรอให้แบบ ให้ได้ท่าดีๆก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยถ่ายเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่จะบอกว่าอย่าเพิ่งเอาลงอายเขา
<laughs>
ซ้ายก้าวชึบปั๊บ
ถ้ามาเล่นสักพักหนึ่งน่าจะได้ท่าที่ดีขึ้น
เอาเตะ ปั๊บตบ
ได้
อืม
ปังเตะ
มาเรื่อยๆชอบสนุกสนุก
เอาไป ไป งับหนึ่งสองปั๊บปั๊บปั๊บชับสี่หมัดปั๊บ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 เอาชึบฮึบปั๊บเฮึบชึบปั๊บนั่นแหละเอาแทงเข้าตีเอาตบฮึบตบฮึบงัดฮึบชึบลงฮึบปั๊บเตะฮึบปั๊บ ฮึบซับไป